อากาศดีจังเลยวันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วคุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ ดูซิว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ในเดือนมกราคมเนี่ย ชีวิตเขาจะดำเนินไปแบบไหน อันนี้เป็นการวิเคราะห์ดาวนะคะ โดยทั่วไปถ้าจะให้แม่นยำอ่ะมันต้องผูกดวง แต่อันนี้เป็นแค่ เหมือนเป็นแผนที่เบาๆ เพื่อที่ให้ชาวราศีสิงห์สามารถที่จะ วางแผนได้ว่าเดือนมกราเราจะทำอะไรยังไงแบบไหนนะคะเขาบอกว่าคนเราเนี่ยความรักดีอะไรมันก็จะมาดีพร้อมๆกันหมด เพราะว่าความรักมันทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวย เมื่อชีวิตกระชุ่มกระชวยมันมีพลัง พลังรักมันสร้างพลังงาน พลังงานก็ไปสร้างพลังเงิน ทีนี้การดูดาว ความรักของ แต่ละราศีเขาดูจากอะไร เขาดูจาก3เรือนรัก1ดาวศุกร์นะคะ3เรือนรักของชาวราศี สิงห์ นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าภพปุตตะภพปุตตะคือภพที่5เราก็นับจากลัคนาไป1 2 3 4 5ภพปุตตะมีดาวอะไรอยู่ มีดาวพฤหัสอยู่เป็นดาวสุภเคราะห์ที่ให้คุณ ดังนั้น1ตำแหน่งดีแล้วนะคะ ตำแหน่งที่2คือตำแหน่ง ภพปัตตนิเป็นภพที่7ภพที่7คืออะไร เมื่อกี้ที่ภพที่5อยู่นี่ใช่ไหม6 7ภพปัตตนิ เสร็จเลย มีดาวราหูเป็นดาวบาปเคราะห์สถิตอยู่แล้วเป็นดาวบาปเคราะห์ใหญ่ด้วย เสียละ เสียไปตำแหน่งนะได้1เสีย1แล้วนะ ต่อไป เป็นภพที่11นับไป8 9 10 11ใช่ไหมคะเดี๋ยวก่อนนะ5 7 8 9 10 11ทีนี้เรามาดูว่า ทำไม ภพนี้เป็นภพที่11ของราศีสิงห์คือ ภพลาภะนะคะภพลาภะมีดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่ก็ถือว่าดี เพราะว่า ความหมายก็ดี ดาวพุธก็เป็นดาวศุภเคราะห์ก็ให้คุณ ทีนี้ก็จะมาดูตำแหน่งดาวศุกร์ดาวศุกร์เขาอยู่ตรงไหนบ้างหนึ่งอยู่ที่ภพกัมมะแน่นอนดีแล้ว อยู่ที่ภพสาชะแน่นอนดีแล้ว แสดงว่าโดยรวมแล้วชาวราศีสิงห์ไม่ขาดรัก ความรักล้นเหลืออยู่ที่ว่าเผลอๆชาวราศีสิงห์นี่ อาจจะต้อง วางแผนในเรื่องความรักมากกว่าความงานด้วยซ้ำ ทีนี้เราก็จะมาเข้าว่าในเดือนมกราคมปี 64 นะคะ 2564 เดือนแรกของปี ชะตาชีวิตของชาวราศีสิงห์ควรจะเดินไปในทางไหนยังไงนะคะชาวราศีสิงห์ ดีเลวร้ายดี ไม่มีกลัวนะคนราศีนี้นี่ผ่านอะไรมาเยอะนะคะที่แล้วและไอ้2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เจอแต่มนุษย์ขี้เหม็นเห็นแก่ตัว จนแบบ เอื้อมละอาเกือบจะท้อไป ปี 64 นี้ ดูซิว่าเขายังจะเจออะไรอีกไหมนะคะแล้วเขาจะทำอย่างไร ชาวราศีสิงห์ เริ่มต้นด้วย การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ โดยทันทีเพื่ออะไรเพื่อความมั่นคงของตัวเองนะต้องใช้ความพยายามเองเดือนมกราคมเนี่ยเป็นเดือนของคุณที่ตกอริบริวารที่มันเคยเอาเหยื่อมาให้กินถึงถ้ำนะหรือเคยทำงานให้คุณดีๆนะคุณต้องหยุดใช้เขา คุณต้องออกไปเจอลูกค้าเองไปพบเองนะคะเพราะว่าเดือนนี้บริวารเขาจะดวงไม่ดี ไปแล้วจะไม่ได้อะไรกลับมาเลยคุณต้องออกไปเองเลยเพื่ออะไรเพื่อความมั่นคงของคุณเลยการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะสร้างความมั่นคงความ เขาเรียกอะไรความมั่นใจที่คุณเสียไปเมื่อ2 ปีนี้กลับคืนมานะคะทีนี้เรามาดู ดาวศุกร์ของคุณเนี่ยตำแหน่งดาวศุกร์ของคุณเนี่ยในปีหน้าตำแหน่งดีไหม ดาวศุกร์อยู่ในภพปุตตะ โอ้โห ปุตตะเนี่ยนะแปลว่าอะไร สิ่งใหม่ๆลูกค้าใหม่ๆแล้วเป็นลูกค้าที่ดีด้วยเพราะว่ามาจากภพที่ดีแล้วก็ดาวที่ดีดาวศุกร์นี่เป็นดาวเรื่อง เงินทองที่จับต้องได้นะคะเป็นความสุขที่จับต้องได้ดังนั้นอะไรแสดงว่าลูกค้าที่เราจะไปเจอเนี่ยเป็นของจริงไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะเรื่องงานนี่ฟันธงเลย ว่า ถ้าชาวราศีสิงห์ออกไปลุยเองเนี่ยมีแต่ความสำเร็จแน่นอนนะดาวเกตกับดาวอาทิตย์นะเขาทำอะไรกันเขาจะย้ายวันที่ 20 มกรา นะไปที่ภพพันธุส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยย้ายมาจาก ภพอริ นั่นก็คืออะไรเราอย่าไปคิดว่าอริแปลว่าไม่ดีอย่างเดียวนะอริคือการแก้ปัญหาเก่าๆ2 ปีที่ผ่านมาลูกน้องมันอาจจะไปซุกอะไรไว้ใต้ผมแล้วเราก็พอมาทำเองเราก็เจอเราสามารถแก้ปัญหาเก่าๆได้เลยนะคะแล้วก็ อาจจะมีดวงเนี่ย รีโนเวทออฟฟิศใหม่ ทำได้นะคะทำไปเลยเพราะว่าการทำตรงนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงของคุณด้วยไงเพื่อเปลี่ยนเพื่ออะไรเปลี่ยนเพื่อความมั่นคงเพื่อความเจริญก้าวหน้าทำได้เลยจัดไปเลยนะคะ วันที่30 มกรา ดาวศุกร์ นะจะย้ายอยู่ที่ภพอริภพอริ แปลว่าอะไร แล้วศุกร์เดินหน้าศุกร์เดินเหมือนดีงานเงินคู่ร่วมลงทุนมาพร้อมกันหมดแล้วจะดีมากๆดีจนที่ว่าคุณจะงงว่าอุ้ยทำไมงานมันเข้ามาเยอะแยะอะไรขนาดนี้นะทำไปเลยค่ะทำไปเลยแต่มีเคล็ดอันนึงนะเพราะว่าคุณจะได้เงินกับการทำงานร่วมกับคู่รักคู่สัญญาคู่ครองดังนั้นห้ามทะเลาะ ห้ามทะเลาะต้องคิดใหม่ทำใหม่นะแล้วจะทำให้เงินเนี่ยเข้ามาแบบไหลมาเทมาแต่ถ้าคุณเกิดไปทะเลาะกัน นะหรือว่ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วทำให้งานเสียหาย พังหมดเลยนะอันนี้ถือเป็นเคล็ดของชาวราศีสิงห์จำไว้เลยนะคะอันนี้เตือนส่วนเรื่องความรักอย่างที่บอกไง ดาวความรักตำแหน่งดาวความรักดีมากดีมากแล้วพอตำแหน่งดาวเดินดีสิ่งที่ต้องระวังคืออะไร ระวังเจอรักซ้อน เตือนเลยนะ เจอรักซ้อนจะตกเป็นเหยื่อแล้วก็จะขัดลาภจะขัดดวง ต้องเลือกแล้วถ้าหากจะรักเงินก็จะหายนะคะหากตั้งใจทำงานความรักมันก็จะดีเองอยู่แล้วถึงที่เตือนไงบอกว่าอย่ามีปัญหากับคู่ครองนะซึ่งคำว่าปัญหาคู่ครองนั้นอาจจะเกิดมาจากคุณมีรักซ้อนก็ได้งานจะพังโดยเฉพาะ ชาวราศีสิงห์ที่ทำธุรกิจควบคู่ไปกับคนรักคู่ครองหรือภรรยาหรือสามีอันนี้ต้องระวัง อันนี้เป็นทราย แผนที่เบาๆสำหรับเดือนมกราคมของชาวราศีสิงห์นะคะขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ เพราะว่าคนราศีสิงห์เนี่ยยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ขอบคุณมากที่กดติดตามนะคะกด Subscribe แล้วกดแชร์ให้ถ้ามีข้อข้องใจหรืออยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องดาวหรือเรื่องภพต่างๆก็ไลน์เข้ามาถามใน LINE ID ที่เขียนไว้ข้างล่างนี้นะคะ แสดงความคิดเห็นมาก็ได้จะตอบเองทุกคำพูดวันนี้ Merry Christmas นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้มีความสุขสวัสดีค่ะ